มาอีกหนึ่งคลิปครับผม คลิปนี้ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษากลางแล้วกัน เพราะว่าคลิปแรกเป็นเวอร์ชันภาษาเขมรท้องถิ่นอีสานใต้บุรีรัมย์นะครับผม อ่ะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทางการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับผม ซึ่งกัมพูชานะครับไม่ได้ใช้ทหารหรือว่าผู้ชายนะครับผมที่เข้าไปในการช่วยเหลือในการยัดปลอกกระสุนหรือเตรียมของที่จะยิงมาฝั่งไทยนะครับ แต่ว่าใช้ในการเป็นแบบครอบครัวนะครับ มีทั้งเด็กนะครับ มีทั้งเมียนะครับ ซึ่งไปช่วย ภาษาเขมรเรียกว่าเจาะเกรือบนะครับ หรือว่ายัดกระสุนนะครับ เพื่อเตรียมให้กับทหารแนวหน้านะครับ แบบนี้ผมก็มองเห็นแล้วไม่โอเคนะครับผม ก็คือนี่แหละครับผม สิ่งที่ไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นนะครับผม ในประเทศนี้ประเทศเดียวคือประเทศเขมรกรอมนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เห็นแล้วน่าหดหู่นะครับ ทำไมถึงไม่เอาไอ้พวกยูทูบเบอร์ไอ้ปากเก่งๆที่ด่าคนไทยน่ะ ที่แซวที่ดูถูกคนไทย เอาไปกรอกกระสุน ทำไมถึงใช้ครอบครัวของทหารไปอยู่แนวหน้า ผมละงงจริงๆครับพี่น้อง ยังไงก็ดูเอาแล้วกันครับ ที่นี่ที่เดียว เขมรกรอม <laughs>